เฮ้ย ผมจะเอา keyboard ตัวไหนมาใช้ดีวะ มีเยอะจนเลือกไม่ถูกเลย ไหนลองดูซิตัวนี้มีคลื่นพลังหรือเปล่า ไม่มี ตัวนี้ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มี ตัวนี้ก็ยังไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มีคลื่นพลังด้วยอะสาธุ